เขาบอกเขามาหรือเปล่า
พาหมาไปว่ายน้ำ
เอาหมาไปว่ายน้ำและคนที่และคนหนึ่งคนที่จะลงนั้นก็คือเฟียสเอง
จริงเปล่า
จริง อุตส่าห์เตรียมกางเกงว่ายน้ำมาเลย
ฉี่ไหม
จีแล้วค่ะ
โอเค สองตัวเลยเหรอ มาพี่เพียรเข้ามา
ไปได้แล้วเหรอ
เออ
ไปแล้วเหรอ
มานี่ น้องไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเธอต้องเปลี่ยนชุดป่ะ
อืมลึกไหมนะ
ไม่ลึกหรอก
ลึกอยู่นะเนี่ย ที่มันโซบะจะแบบ น่ารักจุง
อ๋อมีที่
เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เขาจะจำเพียได้ไหมเนี่ย ใส่แว่น
ฮะ
เออ
ไม่เป็นไรนะรู้
เขาจำกลิ่นได้นะ
จำกลิ่นได้ จำกลิ่นได้ให้รู้ให้รู้กลิ่นไปเลย อะไรเนี่ย
หูบิน แปลงร่างเป็นคอกี้ไปแล้วเจอยากิ
แปลงร่างไปแล้ว คุณโซบะเนี่ย อืม
โอเค
จะล้มแล้วจะล้มแล้วนะ
ยากิ
จะล้มแล้ว
อ่ะกลายเป็นยากิกลัวเหรอ
จะล้ม
นะ
ยากิลงเป็นคนแรกเลยเหรอ
ลงครั้งแรกในชีวิตเลยก็จะกลัวๆหน่อย
ใช่
จะกลัว
อ่ะ
จะจัว
อ๋อ
ตัวลื่น
อย่า
อ๋ออ๋อ
เก่งมากเก่งมาก
จัวนะ
ไม่
อย่าจัวนะอย่าจัวนะ
ก็เกรงใจเมื่อกี้ก็เลยแบบ
นี่ หันมากับพี่เฟียสเห็นไหม ชิวชิว
เอากลายเป็นโซบะไม่กลัว
เก่งมากเก่ง
เออเออ เออเออโอเค
น่ารักจังเลย
แต่เริ่มสัญชาตญาณแล้วเนาะ
สัญชาตญาณ การการการว่ายข้ามหัว
ได้
เก่งมากเลยสวัสดีเก่งมาก
โอ้ย ยากิก็ได้
โอ้ยากิก็เริ่มจะทำแล้ว
โอเคเป็นไง เก่งมากเก่งมาก
เออ
คือก็เริ่มจะทำเป็นเหมือนกันแล้วเนี่ย
พี่เฟียสด้วยเหรอ
พี่เฟียสว่ายท่าลูกหมาตกน้ำ
ได้แล้วได้แล้วโอเค
โอ้
โอเคโอเค
โอ้
ให้ขึ้นก่อนให้ขึ้นก่อน
จะขึ้น จะขึ้น
โอเค
เล่นแรงไปหน่อยไหม
เก่งมาก
กลายเป็นอุ้ยสว่างเจ้า
โอเค
อือหื
ฉลามยักษ์
อือหือ
อ
เจ้าฉลามเจ้าฉลามยักษ์
อือหือ
เก่งมากเลยสวัสดีเก่งมากเลย
โอเค หาพี่เฟียสเราหาพี่เฟียส
อ่ะพี่เฟียสไปเก็บน้องเออไปใกล้ๆ
นี่นี่
นี่ไงพี่เฟียสอยู่นี่
ไปแล้ว
เห็นไหม
ไหนดูซิ
อ่า
ไม่ถือว่าน้ำว่ายน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ถือว่าว่ายน้ำเป็นเนี่ย
เก่งมากเลย
สัญชาตญาณของมัน
เออเย็นๆก่อนเย็นๆก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ให้มันว่ายไปหาพี่เฟียสก็ได้
โอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ลองให้น้องว่ายมาหาพี่เฟียสนะ หาพี่เฟียสพี่เฟียสเรียกน้องหน่อย
ไป เล ย
พี่เฟียสเรียกยากิ
กี้
เฮ้
กี้ กี้มานี่มานี่
โอ้
ระวังโดนเล็บน้องนะเดี๋ยวพี่จับไว้ก่อนโอเค
อ่าน่าจะว่าได้แล้วตัวบ่า
กลัว
แค่กลัวเฉยๆเก่งมากเล
กลัวมากเลย
ย
กลัวมากขนาดนั้นเหรอ
เก่งมาก
อุ้ยอุ้ยไม่เอาแล้ว
เก่งเก่งมาก
มา
โซบะ
เก่งมาก
โซบะ
ได้แล้ว
เฟียสเรียกโซบะ
ตัวบา
หาฝั่ง
อย่ากลัว ตัวบาตัวบาอย่ากลัวนะ
โอเค เก่งมากเลย
อย่ากลัว ตัวบาจะยังหนีนะ
เอา
โอเค
จะยังหนีนะ
<laughs> เริ่มเริ่มโวยวายแล้ว
โอเค เก่งมาก
โวยวายซะแล้วจะพวกนี้
เดี๋ยวบ่ามา
ว่า
โอเคเก่งมากเลยมาลงอีกรอบหนึ่ง
ไงไหวไหมไหวไหม พี่เฟียสรอยากินะ
อ่ารอรอยากิด้วยรอยากิอ่ะมารอเลยครับ
มันรออยู่
ไปเลยปล่อยเลย
เก่ง นู้นนะนู้นนู้น
ตรงนี้นะเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่ามาแล้วมาแล้ว
นี่ มาแล้ว
เซอร์เซอร์
เก่งแล้ว
เซอร์เซอร์มามานี่สิ หือว่าเหรอ
กลัวกลัว
เอ้ย เก่งมากเลยเก่งมากเลย
โอ้โห
โอ้ย
ฉันฉันสัญชาตญาณสัญชาตญาณธรรมดาแล้วหมาเราไม่ได้ทำ
หาขอบหาขอบ
หาขอบ
มาเพื่อว่ายน้ำหมาเราทำมาเพื่อว่ายน้ำ
อ่า
มาตกน้ำ
โอเค
สัญชาตญาณของเราจะพยายามทำได้ทุกอย่างที่สุด
ฮะ เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากครับโอ้
เก่งมากเก่งมาก
ย
เย้ทีนี้ตามผมตัวมาแล้ว
เฮ้ยยากิเก่งจัง
ตามตัวมา
ปล่อยเลยลองดิลองดิ
เลยเก่งจังเลย
อุ้ยเต็มเลย โอ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ยากิ ยากิมา ยากิ มาเร็ว
ขึ้นได้แล้วขึ้นเป็นแล้วก็มา
โอเคโซบะเก่งมากเก่งมาก
ตอนนั้นจะมาใต้น้ำ
น้องไปแล้วลูก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปที่ที่ไปแล้ว
ย
เอาเพี้ยไปโหโห
เก่งมากตัวบาเก่งมาก
ข้างนะ
เห็นไหมเพี้ยอยู่นี่
อ่ะโซบะนั่งครับนั่งครับ นั่งไหม นั่งไหม
นี่เพี้ยอยู่นี่ อ๋อนี่ โอ้
อย่าลืมนะว่าที่เป็นแบบนี้นะ
เดินหนีเดินหนีเดินหนี
จ๋า
เดินหนี
ยากิจ๋า
อันนี้โซบะ
อ๋อโซบะอ๋อยากิอยู่นู่น
ยากิอยู่นู่น
โซบะ
กลัวกลัว
โอเค
กลัว
เสื้อบ่ะ เสื้อบ่ะ อ่าเสื้อบ่ะวันนี้มามา เสื้อบ่ะวันนี้เลยมา
ไม่เดินละไม่เดินละ กลัว
อ่ามามามานี่สิเก่งนี่สิเก่งมากเลยอยากเก่งเลย เก่งเลยอยากเก่งเลยลูกเห็นตัวบ่าไหม
ว่าระวังนะ ว่าเรามีจะอยู่นะ ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่เป็นไร
เออไปไป
โลลงมา
ไปเลย เอาไปเลย
จะดีเหรอ คุณหย่อนลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ
เออหย่อนเลย
คุณหย่อนอย่างนั้นเหรอ
ตัว
ไง
เราปล่อย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวตามเลยตามตามตามให้เขาอยู่ใกล้ๆเออเพีย
เออเพชรอยู่ใกล้ๆโซบะ
อยู่ใกล้โซบะด้วย
รอบนี้
โซบะเรียกชื่อด้วยเรียกชื่อด้วย
สบายสบาย สบาย นี่แหละนี่แหละ สบายสบาย
ปล่อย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 ไปเลยก็ได้ครับเออ เพราะตัวนี้จะแรงเยอะหน่อย เออ โอเค โอ้ยากิเก่งอ่ะดูดิ โอเค
ไอ้โอ
ยากิเขาเริ่มจำทางขึ้นได้แล้วเขาจะว่ายกลับมาทางขึ้น โอเค เก่งนะ
โซบะมา มาชิมาชิโอ้ย
ไม่มีอะไรต้องกลัวไม่รู้ไม่มี ไม่มีเลย
อ่าเก่งมากเลย เก่งมากเลย บ่นอะไรหรอ
บ่นแต่ก็วิ่งตามเขาด้วยนะ โซบะ โซบะครับ กินน้ำไหมครับ โซบะกินน้ำไหมครับ
อ่าให้สว่างไปกินน้ำก่อน
เก่งมาก
อันนี้ยากิ
ยากิ
เก่งมากเก่งมาก
สบายอยู่นี่
โอ้ขึ้นเองซึบ
โอ้ย เก่งค่ะ กินน้ำสิกินน้ำกินน้ำ
ไอ้กี้ไอ้กี้ กินแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยเปียกดูน้องนะลงบ้านมาแล้วเออเราปล่อยเลยก็ได้ครับ มาเลยเบียดเบียดเบียดไปรับน้อง รับตัวบ่ารับตัวบ่าโอเค
เฟียสรับโซบะก็ได้เฟียสรับโซบะยากิมันรู้ทางแล้ว
รับตัวบ่ารับตัวบ่า ยากี่ได้แล้วยากี่ได้แล้วโอเค
เก่งมาก
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
แค่
อ๋อ
ไปเล
ประคอง
เออนี่เหรอ
ย
แค่ประคองเฉยๆ
เย้
แบบนี้แหละ
โอ้โหเก่งแล้ว
เป็นแล้ว
ยากิเก่งแล้ว เจ้านั่นยังกลัวอยู่ ทำอะไรอ่ะ
เอาขนมมาเม็ด
เออ
รางวัลรางวัลอ๋อ
เก่งมากเลยอ่ะยากิเก่งมาก เม็ดเดียวพอ มาแล้วเก่งมากครับเก่งมาก เจอป่ะ
หนี
มาเลยเก่งมากเลยเดี๋ยวรอรอรอตัวบ่านะ ไปเลย
ไม่
จะเข้าฝั่งคนเดียวเลย
เราสองตัวนี้
ไปเลย
นี่มานี่มานี่
ลองลองปล่อยก็ได้ฮะลองปล่อยตัวบ่าก็ได้ฮะ
ยากิมา
อืม
ลองปล่อยดู
เลยฉัน
ปล่อยเลยปล่อยเลยฮะเพราะว่า
ชิบะชิบะ
อ่า โอเคปล่อยให้เอา
เออ พี่เฟียสเปลี่ยนทางเก่งมาก
เออ
เอาไหวไหมพี่เฟียส
ไปเลย ใช่เลย
โอเค แค่ประคองก็พอครับ
เอ๊ะ
โอ้ช่วยตอนขึ้นนะ
เออ โอเค
โซบะมา โซบะมา โอเค
ขึ้นเลย
เย้ยากิเก่งมาก
งูฉลามขึ้นไป
เก่งมาก
เก่งมากเลย
ขึ้นด้วยเหรอ
มันยังอยู่
งงเลย
เซอร์บา
อยู่ในจอ
เซอร์บามาแล้ว
ไม่เจอ
โซบะครับเก่งมากเลย
เซอร์บา
อยู่
เซอร์บามาเลยมาเลย
เดี๋ยวมันคิดจะอยู่ต่อ
ไม่เป็นไร
ตายแล้ว
วนเป็นฟ้าเหรอ
เก่งมากเก่งมากเลย
สามารถว่ายน้ำได้นานแล้วแบบเนี้ย
เก่งมากเลยอ่ะตัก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 
จริงๆอ่ะจริงๆอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้อยากวนแต่ว่าหาทางขึ้นไม่เจอ
แต่ว่านิ่งเลยนะ
งง งง เอ้ยเก่งแล้วอ่ะ เก่งแล้ว
เก่งมากเลยอ่ะนั่ง
เย่ ยายเด็กตะกะนั่นยังไว
โอเคนั่ง
อืมกินก็เร็วเธอ
เก่งมากเก่งมากเลย
โอ
อ่ะกินน้ำกินน้ำ
้
กินน้ำ
ที่เรือ
อันนี้เลยนี่เลย อ่า
ในที่สุดเฟียก็ขึ้นเรือได้แล้ว
ได้ทีละตัวไหม
เฟียสอย่าอย่าเฟียสเฟียสอย่า
เออ
เฟียสอย่ากดเฟียส
ได้สองตัวไหมฮะ
ลองดูได้
อ่ะลองดู
ลองดู
จะจมไหม
ลองดู ล่มแน่เลยแบบเนี้ย
โอเค
โอเค
ผมพยายามประคอง เพราะยังไงมันล่มแน่เลยแบบเนี้ย
เฟียสเฟียส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่บอลลงมา
ถ้าถ้าถ้าหล่นก็ไม่เป็นไรครับหล่นก็อาจว่ายต่อ
อ่า อ่า
ยังไงหล่นก็
เก่งมากเลยสะบัดเก่งมาก
จริงไหม
โอ้โหเก่งนะเนี่ย
เออ
จริงเนี่ย
เก่งมาก
ผมจะกลัวมากจนขยับไม่ได้ กลัวคนจนขยับไม่ได้
เดี๋ยวนะพี่เอา
โอเคเก่งมากเล
เย้
เก่งมาก
ย เก่งมากเลย
เออ
อย่างน้อย
เป็นไงบ้าง
พี่เฟียสมองกล้องดิพี่เฟียสมองกล้อง
ก็แบบโอเคยิ้ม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 
เออ
ไม่ได้เลย
แข็งเป็นหินเลยลูก
แข็งเป็นหินแล้วเนี่ย
เออ
อยาก ตอนนี้อยากอยากทำอะไรก็ทำ
อันนี้ขอถ่ายรูปหน่อยนะขอถ่ายรูปหน่อย
โซบะ
อ้าวหนี
ลงได้
กระโดดหนีไปแล้ว โซบะหนี
โอเค
ไปเถอะ
ไปแล้ว สละเรือ
ตัวบาทมานี่มานี่
โซบะมาทางนี้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นหมดแล้วนะ
เฮ้ย ยากิเก่งจังเลย โอ้โห
นี่ท้องฟ้าหน่อย
โอเคโอเค
<laughs> สะบัดเรียบร้อย อาบน้ำ
เอานะ โอเค
อาบน้ำ
โอ้ ย ชูชีพก่อน
โอเคโอเค สบายเก่งเลย